กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ part ที่ 3 ของ IQ Dungeon นะครับ เราจะมาเล่นตัวพ่อมดแล้วครับผม Gordon the Magician นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรครับ มาปุ๊บ GrabFood ลด 50% เลยครับ โฆษณามาเลยฮะ มาครับ ผสม potion นะครับผม ซึ่งที่กดที่สมุดเนี่ยมันจะบอกว่าให้เอาเหลืองผสมฟ้านะครับ เราก็เอามาผสมกันครับผม แล้วก็เขย่าครับผม ก็จะได้สีเขียวแล้วครับ เขย่ายังไม่ดีเหรอ โอเค นะครับ ต้องเขย่าให้ดีด้วยนะครับ เคลียร์ได้แล้วนะครับ ด่าน 33 นะครับผม เขาบอกว่าให้จัดการ enemy ใน single blow นะ ให้เราเลื่อนเวทไปนะครับ ตำแหน่งให้มันเจอกันทุกตัวนะฮะ แล้วก็ใช้เวทฟ้าผ่าลงไปนะครับผม ด่าน 34 บอกให้ทำ potion อีกแล้วครับ แต่คราวนี้ทำ2 step ครับ คือเอาแดงผสมเหลืองก่อนนะฮะ แล้วเขย่าเป็นสีส้มนะครับผม จากนั้นให้เอาส้มผสมฟ้านะฮะ ซึ่งเราเทฟ้าไม่ได้เพราะมันเต็มฮะ เราถ่ายน้ำยามาก่อนครับผม ก็จะเคลียร์ด่านได้แล้วนะครับ นะพ่อมดจะเป็นสายปรุงยานะฮะ จัดการ enemy ใน single blow นะครับผม อันนี้เราโจมตีจะโจมตีแค่ตัวเดียวชนะไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราทำการเลื่อนเมฆก่อนครับผม ให้เจอเมฆฝนก่อนครับ เพื่อขยายอาณาเขตก่อนแล้วโจมตีในครั้งเดียวนะครับผม ด่าน 36 จะมีดาวด้วยนะครับ เขาบอกว่าให้หนีจากสถานการณ์ยากลำบากนี้นะครับผม นี่ฮะ เราก็จะลากไปครับ ตึ๊ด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 เพื่อรายเวทถ้าไม่ตายสุดยอดของจอมเวทนะครับผม แต่ถ้าจะเก็บดาวนะ ให้ทำเป็นรูปดาวนะครับ ตามรูปตะกี้นะครับ ก็จะได้ดาวมานะครับผม 37 นะครับผมทำ potion อีกแล้วนะครับ คราวนี้จะยากขึ้นเขาจะบอกว่ามีสีม่วงเดียวดวงตากับสีแดงเป็นหนวดนะครับผมจะได้สีส้มนะครับผม สีม่วงดวงตาดังนั้นเราจะเอาสีม่วงผสมกับดวงตาให้ได้ก่อนนะครับ นี่ฮะ สีม่วงกับดวงตาครับ โอเค แล้วมันผสมกันไม่ได้ล่ะ เราต้องเอาไฟไปลนฮะ ให้ละลายครับผม นี่เสร็จหนึ่งอันฮะ จากนั้นนะครับผม สีแดงเป็นหนวดนะครับ เราก็จะเอาสีแดงนะครับ ไปเติมหนวดนะครับผม แล้วก็ไฟลนฮะ โอเค จากนั้นจะเอาแดงผสมกับสีส้มนะครับผม มา เรามาผสมกันดีกว่านะครับ เป็นสีส้มนะครับ แล้วเขย่านิดนึงฮะ ก็จะเคลียร์ได้ครับด่าน 37 นะครับผม ต่อไปนะครับ ด่าน 38 นะครับ เขาบอกว่าให้เรา defeat enemy ใน single blow นะครับผม ถ้าเราโจมตีปกตินะครับผม มันจะตายแค่ตัวเดียวครับ ซึ่งจะไม่ผ่านนะฮะ ให้เราเลื่อนลงไปครับ เผาป่ามันซะเลย ก็จะตายทีเดียวหมดเลยครับผม ด่านโบนัส6นะครับผมโบนัส6อันนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับก็คือหาในส่วนของจุดตัดนะครับผมว่าอาวุธเราอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะก็คือเล่นซูโดกุเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็ง่ายๆไม่มีอะไรฮะตัวนี้ก็ easy easy ครับ นะเราก็จะลากเล่นเหมือนเดิมนะครับว่ามีตรงไหนบ้างที่เป็น จุดที่จะทำให้เราวางแล้วมันไม่ซ้ำกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผมโบนัส6นะครับ โอเค38ผ่านแล้วเราไป39กันครับผม39บอกให้หยุด น้ำท่วมครับ เอาคาถามาก่อน หนังสือเอามาได้ไหมไม่ได้นะฮะ นะครับผม เราจะเอาหนังสือมาไม่ได้นะฮะแต่ว่าเราสามารถแก้ด้วยทำงี้ครับนี่ฮะ เราจะไล่เวทหยุดน้ำแข็งนะครับผมจะเป็น W นะครับผม water นะครับผม ก็จะ stop the water ได้นะครับ ต่อไปด่าน40นะครับผมก็จะมีการเชื่อมต่อกันอีกแล้วครับ เราจะช่วยฮีโร่ได้แล้ว Help the Heroes นะครับผม ซึ่งคาถาเรามีเวทมนต์นะฮะให้เรานะครับผมกด นะครับที่เมฆแล้วก็กดที่คาถานะครับ จะทำให้ ตัวของ ไอตัวของต้นไม้ล้มลงนะฮะแต่ว่า เราจะหนีไม่ทันนะดังนั้นเราต้องทำการทำอะไรครับ อ้าวพลาดนะครับผมมันยังไม่เดินมาอ้าวแต่ก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่เราขอจะจัดการมันด้วยความเท่ดีกว่าครับผม มาเราจะกูจะเผาคุณนั่นแหละนี่ให้ล่วงไปดีกว่าครับผมเท่กว่า นะครับผมก็จะมาจอยปาร์ตี้กันแล้วครับตอนนี้เราจะมีทั้ง Knight Archer แล้วก็ Magician แล้วครับผมนะปาร์ตี้เราครบแล้วเดี๋ยวจะไปลุยกันต่อนะครับ ซึ่งสถานการณ์หลังจากนี้จะเริ่มโหดร้ายขึ้นนะครับผม Defeat all enemy นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้จะมี skill ต่างกันนี่ฮะ นะจอมเวทจะยิงโจมตีเป็น3ทิศทางนะครับผม อัศวินจะโจมตีรอบทิศทางนะครับส่วน Archer จะตีเป็นเส้นตรง นะครับผมซึ่งจะจัดการศัตรูได้ไม่หมดนะฮะ เพราะว่ามีหินติดนะครับดังนั้นเราจะ ใช้วิธีนี้ครับ นี่ครับผมก็เกมจะค่อยๆทวีความน่าสนใจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าทำให้เกมมันมีมิติที่สนุกสนานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นการเก็บของใส่กล่องนะครับผมซึ่ง เราต้องจัดให้ดีนะครับผมซึ่งก็ไม่มีอะไรฮะถ้าจัดได้ก็ง่ายแค่นั้นเองครับ อันนี้ผมต้องจัดยังไงนะ potion อยู่ตรงนี้โอเค อย่างนี้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม เราจะทำการเดินทางนะครับ Defeat Golem นะครับผมซึ่งฮีโร่เราไปตีไม่เข้านะฮะ เรามีจอมเวทใช้เวทขยายร่างได้ครับผม แล้วเราก็จัดการโกเลมนี่อย่างง่ายดายนะครับเพราะเราขยายร่างแล้วนะครับผม เวทสุดโกงนะครับผมด่าน44ก็จะมีเรื่องของเปิดประตูนะครับผมซึ่งนะครับ จะมีสมบัติอยู่นะครับผมซึ่งรอบแรกปกติจะไม่มีสมบัตินะเราใช้กุญแจนะครับกดที่ตัวกอบลินสักตัวหนึ่งครับ ถ้าเราไม่กดกอบลินสักตัวหนึ่งนะเราตีมันก็จะหักกลับมาเรื่อยๆฮะเราต้องไม่ตีกอบลินเอากุญแจไปเปิดเลยครับ เขาเรียกว่าเปิดกันตรงๆนี่เลยฮะ โอเคแต่ถ้าเรานะครับผมเจอกอบลินนะครับผมแล้วเราไปตีนะครับแล้วเราเอากุญแจมาไขสมบัติเราก็จะได้ดาวนะครับ ด่าน45นะครับผม ด่านนี้ก็ defeat enemy อีกแล้วนะครับซึ่งนะครับผมเราต้องดูว่าเราจะโจมตีแบบไหนนะครับ ผมเอาจอมเวทฟาดก่อนนะครับผม ครับ2ตัวปั๊บนี่ครับผมตายแล้วนะครับ จากนั้นเอาอัศวินนะครับผมโจมตีนะครับผม ก็จะเหลือตัวหนึ่งนะครับผม อาร์เชอร์ก็จะยิงเป็นเส้นตรงได้ทุกตัวนะครับก็จะเคลียร์ได้ ด่าน46ครับก็จะเก็บอาหารนะครับผมซึ่ง archer มีทั้งหมด3ธนูเท่านั้น เราต้องเก็บแล้วก็รับให้ได้ด้วยนะครับผมส่วนพ่อมดนี่หลับอยู่ฮะแก่แล้วนะครับ โอเคเราก็จะยิงนะครับผม แล้วก็เก็บผลไม้ก็จะผ่านได้โดยง่ายนะครับ แต่ถ้าเราจะเก็บดาวนะครับผมก็ให้เรามา เล็งที่ดาวนะครับผม เก็บดาวในตะกร้าก็จะผ่านเหมือนกันนะครับ ต่อไปด่าน47ครับ ด่าน47เราจะต้องลากเส้นฮะให้ตัวละครนะครับผมมัน ไปในที่ที่ถูกต้องนะครับอย่างนี้นะฮะผมโดยที่เส้นไม่ชนกันนะครับ เราก็ต้องลากนะฮะ อย่างนี้ นะครับผม อันนี้ชนกันฮะ นี่ สวยงามนะครับผม ด่าน48อ้าวลืม เดี๋ยวเราไปเล่นโบนัสก่อนนะแป๊บนึงนะออกจากนี่ก่อน เล่นโบนัสก่อนครับผมโบนัสก็เล่นเหมือนเดิมฮะ อันนี้ต้องมานี่นะครับผม ส่วนผีมาตรงนี้ ส่วนอันนี้มาตรงนี้ อ้าวไม่ได้ฮะเบียดไปครับ งั้นเราจะเดินฮีโร่ก่อนดีกว่า นี่ นี่สวยงามครับผม โบนัส7ไม่มีอะไรครับก็ไปด่าน48กันครับ ด่าน48เขาบอกให้เราไป exit ฮะซึ่ง มันจะมีตัวของ คนร้ายนะครับ ซ่อนอยู่นะครับผมเราจะหันหน้าหันหลังนะฮะดังนั้นเราต้องระวังให้ดีนะครับว่าเราจะเดินหนีไปทางไงในทางออกนะครับ มันจะหันไปหันมาเนี่ยแหละครับ โอเค ค่อยๆเปิดไฟดูทางก็ได้นะครับ แต่ถ้าไปเร็วๆก็คือ ไปซ้ายบนสุดได้เลยก็คือผ่านได้เลยนะครับ ซึ่งผม play safe ไว้ก่อนดีกว่านะครับผม นี่ฮะเราก็เปิดประตูได้นะครับผม แล้วเข้าไปเลย เดี๋ยวเราไปต่อด่าน 49 กันนะครับ สู้กับเมดูซ่าครับผม เมดูซ่าจะแข็งแกร่งมากนะฮะ เราไม่สามารถที่จะโจมตีชนะได้นะครับ และเมดูซ่าจะมีท่าไม้ตายนิดนึงนะครับผม ก็คือ ลำแสงเลเซอร์สาปให้เป็นหินนะครับผม วิธีชนะเกมนี้นะครับ ต้องจินตนาการนิดนึงก็คือทำให้เหมือนโล่ของแอร์กิสนะครับ ทำให้โล่เราสะท้อนนะครับผม ขัดโล่ให้เงาวับเพื่อสะท้อน ลำแสง อ้าว ยังขัดเงาไม่พอ โอเค ต้องดังปิ๊งก่อนนะครับผม เงาไม่พอก็แพ้นะครับ นี่ก็ชนะได้นะครับผม ด่าน 50 เป็นการจัดของครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาจัดของกันเหมือนเดิมนะฮะ เรียบร้อยครับผม กลับมาการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งเราจะทำการ ใช้นักธนูก่อนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จอมเวทยืนตรงนี้ครับ และปิดท้ายด้วย ฮีโร่อัศวินของเรานะครับผมก็เคลียร์ได้แล้วนะครับ ต่อไปด่าน 52 นะครับผม ซึ่งด่าน 52 จะมีดาวด้วยนะครับ ให้เราเอาตัวเทียนนะครับผมมาส่องตรงนี้ฮะ เราก็จะเห็นนะครับผม นะครับ วิหารเมฆนะครับ วิหารบนก้อนเมฆนะครับผม แต่ด่านนี้มีซ่อนดาวไว้ด้วยนะฮะ ให้เราถูตรงนี้ครับ ก็จะเจอนะครับผม จบแล้วนะครับผม ตรงนี้แล้วด่านสุดท้ายจะเป็นโบนัส 8 นะครับผม โบนัส 8 ก็จะเป็นการจัดของอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาจัดของอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าครั้งนี้น่าจะยากกว่าเดิมนะครับผม นี่ใช้3ช่องเลย มีรองเท้าด้วยนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนรองเท้าต้องวางตรงไหน อันนี้ช่องเหลือ งั้นรองเท้ามันต้องวางแบบ กับพ่อหมวกพ่อมดนะครับ นี่ สวยงามนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับกับ part ที่3นะครับผม ที่ฮีโร่มารวมตัวกันนะครับ ด่านนี้ผมเล่นค่อนข้างไกลนะ 32 ไปถึง 52 เลยนะครับ 20 ด่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป part สุดท้ายกันครับผม ที่เราจะไปสู้กับบอสแล้ว เพราะเราเจออาณาจักรของปีศาจแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาลุยกันยาวๆนะฮะ 53 ถึง 70 เลยนะครับผม เจอกัน part ถัดไปครับผม